NLP ถ้าหากว่าคุณอยากใช้มันสำเร็จนะคะวิธีการที่ครูเคยสอนทีมงานหรือว่าสอนมาแล้วครูบอกหลายครั้งแล้วว่า NLP มันเข้าใจทั้งง่ายและยากตรงไหนรู้ไหมคะทุกคนมันคือกฎของจักรวาลที่ถ้าคุณคิดอะไรบวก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  คิดซ้ำๆบ่อยๆสมองของคุณก็จะชอบสิ่งบวกๆถ้าวันนี้คุณมักคิดลบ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  จักรวาลก็จะจัดสิ่งลบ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 ให้คุณสังเกตเวลาคุณรู้สึกไม่ดีกับใครหรือคุณรู้สึกว่าคุณชอบพูดว่าคนนี้ไม่ดีไม่ดีให้คุณสังเกตว่าคุณจะเจอคนไม่ดีอ่ะเข้ามาบ่อยมากหรือเมื่อคุณจิตตกกับคนใดคนหนึ่งเศร้าสร้อยหงอยเหงาคุณก็แบบโฟกัสอยู่นั่นแหละว่าทำไมต้องจากฉันไปทำไมต้องทิ้งฉันไปคุณสังเกตดูนะช่วงนั้นจะไม่มีคนเข้าหาคุณช่วงนั้นจะไม่มีคนเข้ามาคุยกับคุณช่วงนั้นคุณจะสูญเสียคนช่วงนั้นคุณจะอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนคะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะคะเพราะทุกอย่างเกิดจาก การใช้กฎแรงดึงดูดมนุษย์เรานะคะทุกคนมีสนามแม่เหล็กอย่างที่ครูเล่าให้ฟังมนุษย์เรามีสนามแม่เหล็กถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะพลังงานที่เป็นพลังงานในตัวเรามันเป็นพลังงานแม่เหล็ก เวลาคุณส่งความรู้สึกออกไปมันมองไม่เห็นแต่สิ่งที่มองไม่เห็นกับสิ่งที่มองไม่เห็นมันรู้จักกัน สิ่งที่เราปล่อยพลังงานออกไปกับพลังงานภายนอกมันรู้จักกันมันรู้จักกันมาตั้งแต่คุณยังไม่เกิดมันรู้จักกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราวันนี้ต่อให้คุณไม่เชื่อมันก็มีเพราะมันไม่ได้สนใจว่าคุณเชื่อหรือไม่เชื่อเข้าใจไหมคะพลังงานพวกนี้มันไม่ได้สนใจเลยนะว่าวันนี้คุณฟังครูแล้วคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่าพลังงานมันมีอยู่ก่อนคุณเกิด พอคุณเกิดมาคุณ แบบว่าฉันว่ามันไม่จริง คุณจะว่าจริงไม่จริงมันมีอยู่ค่ะ อะไรที่ไม่ดีคิดแป๊บเดียวเกิด อย่าบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะมันไม่ธรรมดานะเพราะกฎแรงดึงดูดคือการฝังเข้าไปในจิตส่งขึ้นมาถึงสมองแล้วปล่อยมันออกไปทุกคนฟังให้ดีนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้นักจิตวิทยามองว่าแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลเป็นเรื่องของการเลือกสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดแล้วฝังมันไปในจิต จำเป็นไหมที่ต้องพูดทุกวันจำเป็นจำเป็นไหมที่ต้องคิดทุกวันจำเป็นจำเป็นไหมที่ต้องเห็นภาพทุกวันจำเป็นเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดการสร้างใหม่ การสร้างใหม่ไม่ได้สร้างภายในวันเดียวมันคือการสร้างจิตใหม่ สมมุติคุณอยากได้รถคุณจะมาบอกว่าคุณไปดมกลิ่นรถครั้งเดียวแล้วคุณต้องได้รถมันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องมองเห็นรถคันนั้นให้มากที่สุดเวลาคุณอยากได้ BM คุณเชื่อไหมว่า BM จะเต็มถนนเลยเวลาคุณอยากได้คอนโดคุณขับไปไหนคุณจะเห็นคอนโดสวยมากตลอดนักจิตวิทยานะคะเขาลงไปในหนังสือเลยเขาบอกว่ากฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงเพียงแค่มันเป็นได้แค่นามธรรมแต่ไม่ได้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเพราะคนนะคะไม่ยอมยกขึ้นมาไงว่าฉันได้เพราะสิ่งนี้ฉันเป็นเพราะสิ่งนี้มันไม่มีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์เทียมเพราะฉะนั้นนักจิตวิทยาบอกว่าต้องฝึกได้มันซ้ำๆต้องฝึกเห็นมันซ้ำๆคุณต้องใช้สมองหรือใช้จิตแล้วแผ่ออกไปซ้ำๆซ้ำๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลืมมันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำมันแล้วคุณได้เป็นกอบเป็นกำคุณได้จากมันคุณได้จากภาพคุณได้จากการคิดคุณได้จากการเขียน มันจะมาจากการเข้มข้นอย่างเดียวพอมันเข้มข้นเข้มข้น มันจะได้บ้านมันจะได้รถมันจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาแต่พอหลังจากที่มันได้แน่นอนพลังของมนุษย์เราอะค่ะมันจะลืมลืมขอลืมคิดลืมเห็นลืมจดลืมรู้สึก ไอ้คำว่าลืมหรือไอ้คำว่าไม่เข้มข้นหรือไอ้คำว่า โดนบททดสอบจนอ่อนปวกเปียก ผลของมันจะทำให้คุณเห็นคาตาเลยค่ะมันจะค่อยๆสิ่งนั้นมันจะค่อยๆหายไปสิ่งที่ได้มามันจะถูกไป แผดโอ้โหคนละทิศละทางไปทางนั้นไปทางนี้มันจะเริ่มเป็นแบบนั้น เพราะความเข้มข้นมันลดน้อยลงมันถูกใช้ไปหมดเติมไม่เป็นใช้ไม่เป็นแต่มันหมดเป็นเข้าใจยังคะเพราะฉะนั้นทุกคนนักจิตวิทยาบอกว่า กฎของแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือกฎ NLP อะไรก็แล้วแต่กฎนี้นะคะมีในตำราไปเปิดดูได้เลย The Secret นะคะ